สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 115 กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต ใน EP ที่ 115 กันนะคะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกัน ทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะท่านของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ หรือท่านนะคะสนใจหมายเลข 7 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระโสธรเนื้อ3กษัตริย์ค่ะท่านโสธรรายการนี้นะคะ เป็นรุ่นกรมตำรวจนะท่านตร80 ปีค่ะ เนื้อ3กษัตริย์เลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะเดี๋ยวจะเป็นหมายเลขที่ 14 เป็นพระซุ้มกอนะท่าน หมายเลข 17 18 19 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะท่านที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลข1ค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญครบ6รอบ พระครูสมุทรธรรมสุนทรนะคะ หรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครของท่านเป็นเหรียญปี 2517 ชุดกรรมการนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ แต่ละเหรียญนะคะ ท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ3เหรียญรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธานะคะ ที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทพร้อมส่งนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเลยนะท่าน เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันทีละเหรียญนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะท่านหลวงพ่อสุดนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเสือเพ่นปี 17ค่ะท่าน เนื้องามมากๆ องค์งามเหรียญท่านชัดนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมห่วงๆเลยนะท่าน เหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นเสือเพ่นนะคะ ปี 17 ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องชุดกรรมการเดิมๆเลยนะคะ มีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ วันนี้ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่เงินค่ะ ท่านดูนะคะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะหมายเลข1วันนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่ 1,000 บาทค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2นะคะหมายเลข2วันนี้เป็นพระงานสายประกวดของท่านวันนี้ให้ทันกันนะคะมีเพียงแค่2รายการเท่านั้นนะคะขออนุญาตขึ้นให้ชมเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะคะท่านวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะประเภทเป็นพระเนื้อว่านได้รับรางวัลที่1นะคะในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านดูนะคะเนื้อว่านงามๆเนื้อเก่าๆเนื้อเดิมเลยนะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะหมายเลข1วันนี้ท่านใดศรัทธาพร้อมรับแบ่งปันที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทพร้อมส่งนะคะท่านมารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่านไม่พลาดนะคะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะเนื้อว่านนะคะรายการนี้หลวงพ่อทวดค่ะเป็นพระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะหน้าตาท่านชัดนะคะท่านองค์งามนะคะสภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านสมกับได้รับรางวัลนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนยากนะคะท่านใดศรัทธานะคะตามเก็บหลวงพ่อทวดอยู่รายการนี้ไม่พลาดของท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะหมายเลข2รายการนี้พ่อทวดนะคะแบ่งปันที่ 1,000 บาทเท่านั้นของท่านท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3ค่ะหมายเลข3วันนี้นะคะขออนุญาตของท่านรายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านหลวงปู่ทวดปี 2500 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะประเภทเป็นเนื้อทองแดงของท่านเป็นรุ่นนะคะเหรียญหัวโตของท่านนิยมเรียกกันว่าเป็นรุ่นเศียรโตหัวโตนะคะท่านเนื้อทองแดงค่ะเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะท่านหน้าตาท่านชัดเรียนคมๆงามๆของท่านเส้นสายฝนเส้นขนแมววิ่งคมๆเลยนะคะพร้อมหูห่วงเดิมค่ะรายการนี้แบ่งปันนะคะท่านที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทพร้อมส่งน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะมารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้ได้มา1องค์นะคะท่านท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆนะคะวันนี้ต้องให้ทันกันนะคะเป็นรุ่นเศียรโตค่ะเนื้อทองแดงค่ะขออนุญาตนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเหยียบน้ำทะเลจืดน้องท่านรุ่นเศียรโตของหลวงพ่อทวดเนื้องามองค์งามพระท่านนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ พร้อมใบประกาศเลยนะคะท่านพระงานสายประกวดมีเป็นร้อยเป็นพันรายการองค์นี้ได้รับรางวัลติดโบแดงมาค่ะด้านหลังนะคะพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะท่านหน้าตาท่านชัดนะคะเหรียญคมๆเหรียญงามๆค่ะท่านดูมุมไหนก็สวยนะคะพร้อมหัวห่วงค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะท่านใดปิดทันจองทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะหมายเลข4วันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเป็นเหรียญปี04ค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ ให้ทันกันนะคะ เป็นเหรียญกลมนะท่านเนื้อทองเหลืองนะคะท่านดูนะคะมีรอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะเหรียญนี้ท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันพิเศษให้เลยนะคะรอบสุดท้ายที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะหมายเลข4ค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะท่านดูนะคะเหรียญงามมากๆเลยค่ะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะ ยาทองเหลืองวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะท่านยันอักขระท่านเต็มแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆไปเลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่5ค่ะหมายเลข5วันนี้นะคะเป็นพระขุนแผนเขาท่านผงพรายนะคะหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะบล็อกแรกนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองปี17ค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะองค์ลงรักปิดทองด้วยนะท่าน นะคะผิวพระเดิมๆเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ ผงพรายกุมารนะท่านรายการนี้นะคะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะท่าน ฝั่งตะกรุดนะคะ ขุนแผนรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันนะคะท่านที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะหมายเลข6วันนี้นะคะเป็นวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะวัดหนังกทมนะคะ พิมพ์ยอดนิยมนะท่านเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมเลยนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะท่านนี่ค่ะมาดูเหรียญพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสึกตามปีนะคะท่าน รายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะท่านเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะด้านหลังเป็นหลังยันสี่ค่ะท่าน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะเนื้องามพร้อมหัวห่วงค่ะพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่านมั่นใจได้เลยนะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะท่านองค์นี้นะคะ เป็นรุ่นกรมตำรวจ80ปีเนื้อ3กษัตริย์เงินทองหน้าค่ะ ด้านหน้าท่านดูตรงฐานนะคะ อักขระไว้ว่าโสธรนะคะ เนื้อทองนะคะ ตรงหน้าอกนะท่านเสียนท่านแหลมหน้าตาท่านชัดจมูกปากนะคะ เนื้อ3กษัตริย์รายการนี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะตรจุด80ปีนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธาวันนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่650บาทค่ะ650บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8รายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระมเหสวนพิมพ์2หน้าของท่าน พระมเหสวนพิมพ์2หน้าเนื้อสำริดเงินนะคะ กรุเก่าเดิมค่ะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ เป็นพิมพ์2หน้าหัวกลับนะคะท่าน พระมเหสวนรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมกรอบงามๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบลงยาค่ะ แบ่งปันนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9รายการนี้นะคะ เป็นพระคำหมากค่ะ วัดท่าสูงนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำของท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะ พระคำหมากเนื้อออกสีแดงชมพูนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ วัดท่าซุงค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พระคำหมากรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่600บาทค่ะ600บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10รายการนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะ เป็นพระคำข้าวค่ะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเช่นกันนะคะ วัดท่าซุงค่ะ เนื้อผงเก่าๆเดิมๆองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยน้องท่านเลี่ยมใส่กรอบหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะ องค์นี้เป็นพระคำข้าวแบ่งปันที่600บาทค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะ หากท่านใดสนใจรับคู่นะคะ หมายเลข9หมายเลข10เป็นพระคำหมากคำข้าวนะคะ รับคู่มีราคาพิเศษแบ่งปันให้เลยนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ หากท่านใดรับคู่พอลดได้นะคะท่านพอแบ่งปันกันได้จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้ท่านเป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรวยพันล้านค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะนะคะท่านเนื้องามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเนื้องามเนื้อเงาลายเส้นคมลายเส้นลึกเลยนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ นี่ค่ะเหรียญงามค่ะท่านได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมนะคะ ชื่อรุ่นดีด้วยนะคะ รวยพันล้านค่ะ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาเป็นเหรียญปี 2555นะคะท่านน่าเก็บนะคะ ในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ องค์นี้แบ่งปันนะคะที่650บาทค่ะ650บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้นะคะเป็นพระขุนแผนค่ะท่านรายการนี้นะคะพระขุนแผนเนื้อดินค่ะขุนแผนบ้านกลางนะคะเนื้อดินเผายอดนิยมของท่าน เนี่ยค่ะเนื้อดินไม่แตกนะคะองค์สวยของท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านหนาๆเลยนะคะค่ะด้านข้างนะคะท่านไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะด้านหลังค่ะ เนื้อดินสวยสมบูรณ์เลยน้องท่านเนื้อดินเก่าเนื้อดินงามค่ะแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นนะคะท่านถัดมาค่ะมาที่รายการที่13ค่ะหมายเลข13รายการนี้นะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกค่ะอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะท่านรายการนี้นะคะ เนื้อดินนะท่านกรอบนะคะจะเป็นเลี่ยมเงินผสมนะท่านด้านหลังเลี่ยมนะคะท่าน เนี่ยค่ะเลี่ยมขอบด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันกันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้เป็นพระซุ้มกอนะท่านพระซุ้มกอนะคะ อยู่ในชุดเบญจภาคีเช่นกันเนื้อดินนะคะท่านดูนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านพระซุ้มกอรายการนี้นะคะพร้อมเลี่ยมค่ะท่านดูนะคะด้านหลังเลี่ยมเต็มเลยนะคะเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมค่ะท่าน ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะแบ่งปันนะคะ450บาทค่ะ450บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะหมายเลข15วันนี้น้องท่านรายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอน้องท่านพิมพ์เล็กนะคะพระซุ้มกอของหลวงพ่อโหน่งค่ะ เป็นเนื้อดินเช่นกันนะคะพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะกรุสุพรรณบุรีนะคะท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะแบ่งปันที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะเป็นพิมพ์ซุ้มกอของหลวงพ่อโหน่งนะคะรายการนี้ค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้น้องท่านเป็นของหลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้ของหลวงปู่สุขน้องท่านเนื้อดินงามๆเลยนะคะ นี่ค่ะพระกรุดั้งเดิมเลยนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะอยากเช่าบูชาเก็บไว้ศึกษาไม่พลาดของท่านแบ่งปันที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นของท่านรายการนี้นะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้นะคะท่านเป็นโคจสีนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมนะคะท่าน เป็นโคจสีนะคะสิงสามขวัญนะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะปากอานะคะเลี่ยมกรอบให้กับท่านค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะท่าน เป็นโคจสิงห์นะคะ แกะลายสลักงดงามมากๆค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ แบ่งปันที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่18ค่ะหมายเลข18รายการนี้เป็นเขี้ยวตัวยาวนะคะของหลวงพ่อปานค่ะ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะคะท่านเด่นเรื่องเขี้ยวนะท่านรายการนี้เป็นเขี้ยวตัวยาวท่านดูนะคะมีรอยจานยันอักขระบนตัวเขี้ยวนะคะแล้วก็มีเลี่ยมจับขอบของท่านเป็นเลี่ยมเงินผสมนะคะนี่ค่ะเป็นเลี่ยมกระเช้านะคะตัวนี้ขอแบบปล่อยแบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทของท่านเขี้ยวตัวยาวปากอ้านะคะงดงามค่ะรอยจานท่านเต็มตัวเลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้เป็นรูปภาพเก่านะท่านของหลวงพ่อแดงค่ะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นยันอักขระของหลวงพ่อแดงนะคะกรอบรูปเก่าหลวงพ่อแดงค่ะท่านวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ท่านใดสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันค่ะท่านที่500 บาทค่ะ500 บาทของท่านกรอบเลี่ยมเป็นเงินผสมนะท่าน500 บาทค่ะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านหากสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรน้องท่านพอลดได้นะคะมีราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20รายการนี้น้องท่านขออนุญาตปล่อยให้เปิดให้ชมน้องท่านรายการนี้นะคะได้แบ่งปันมาพร้อมสร้อยเลยนะคะเป็นของหลวงพ่อกวยชุตินุทะโรน้องท่านรายการนี้นะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะได้รับพร้อมสร้อยเลยน้องท่านหนูไม่ถอดสร้อยนะคะขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยน้องท่านของหลวงพ่อกวยนะคะท่านใดศรัทธานะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นสร้อยเส้นยาวอยู่น้องท่านสามารถสวมได้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะได้รับองค์พระนะคะพร้อมสร้อยไปเลยนะคะ ได้มาอย่างไรขอปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านในสภาพองค์เดิมๆสวยสมบูรณ์ 100% นะคะสภาพเดิม 100% ของท่าน หลวงพ่อกวยชุตินุทโรวัดโคสิตารามค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีของท่านด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะคะปี2521ค่ะ หลังหนุมานปี2521นะคะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน อนุญาตวางสักครู่นะคะ ท่านใดนะคะสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะหมายเลข21รายการนี้เป็นหลวงพ่อสดปากน้ำนะคะท่าน องค์นี้นะคะหลวงพ่อสดนะคะเป็นพระผงของขวัญค่ะท่านดูนะคะเนื้อเก่ามากๆเลยนะคะเนื้องามค่ะ องค์ไม่แตกนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะแบ่งปันที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านดูค่ะด้านหลังนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่22ค่ะหมายเลข22รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่านองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ อกท่านเต็มฐานท่านเต็มนะท่านองค์นี้นะคะเนื้อเก่าเดิมค่ะท่าน ท่านใดนะคะศรัทธาพระสมเด็จนะคะได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบไปค่ะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่23ค่ะหมายเลข23รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะท่าน เหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์เก่าองค์งามเลยนะท่านของหลวงพ่อไปนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะด้านหลังค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะรายการนี้ที่500บาทค่ะ500บาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่24ค่ะ หมายเลข24รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นเหรียญปี17นะคะท่านรายการนี้นะคะเหรียญปี17เนื้อทองแดงรมดำของท่านเหรียญท่านคมๆเลยนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยค่ะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะท่านดูด้านหน้านะคะตอกโค้ดรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะหน้าเหรียญท่านชัดๆนะคะดวงตาจมูกของท่าน เนื้องามๆเลยนะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะ เป็นรุ่นพิเศษของท่านปี17นะคะรุ่นนี้เป็นปี17ค่ะท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันนะท่านที่550บาทค่ะ550บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่25ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นนะคะรุ่นสร้างบารมีปี19วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน ผิวสวยๆเลยนะคะท่านหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะตัวหนังสือท่านชัดลงโค้ดนะคะท่านตอกโค้ดนะคะ นี่ค่ะมีรอยจานนะคะท่าน ลายเส้นคมเลยนะคะหน้าไม่สึกนะคะท่าน แบ่งปันนะคะเหรียญนี้ค่ะ ที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่านพระบ้านนะคะมีเพียงอย่างละ1รายการเท่านั้นค่ะท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ